กรรมทางเทคโนโลยีนะครับ ซึ่งผ่านความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีแล้ว ผมขออนุญาตได้ชี้แจงถึงสาระสำคัญ ในการแก้ไขเพิ่มเติมพระราชกำหนดฉบับเดิมนะครับ ซึ่งมีอยู่ทั้งหมดประมาณ 5 ประเด็นด้วยกันนะครับ เรื่องที่ 1 ก็คือการกำหนดความรับผิดชอบร่วมของสถาบันการเงิน เครือข่ายมือถือและสื่อสังคมออนไลน์ด้วยนะครับ กำหนดให้ผู้ให้บริการเหล่านี้ต้องมีส่วนรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้น หากไม่ดำเนินการตามมาตรการที่ กำหนดไว้นะครับ นี่เรื่องที่ 1 เรื่องที่ 2 กำหนดหน้าที่ของผู้ให้บริการ โทรคมนาคมนะครับ ผู้ให้บริการโทรคมนาคมต้องมีหน้าที่ระงับการใช้งานซิมการ์ด ที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด ทันทีนะครับ ระงับทันทีเลยนะครับ อันนี้ เรื่องที่ 3 เป็นการเร่งรัดกระบวนการคืนเงินให้กับผู้เสียหายนะครับ เรื่องนี้เป็นการเพิ่มหน้าที่ให้ธนาคาร ต้องส่งข้อมูลเกี่ยวกับบัญชีม้า ที่มีความเชื่อมโยงกับการกระทำความผิด ไปยังสำนักงานปปง.เพื่อให้สามารถตรวจสอบและสามารถคืนเงินให้กับผู้เสียหายได้โดยเร็วนะครับ ในเรื่องนี้เนี่ยซึ่งเดิมเนี่ยการคืนเงินให้กับผู้เสียหายนี่เป็นเรื่องใช้เวลาไม่น้อยกว่าปีหรือ 2 ปี เนื่องจากว่าต้องผ่านกระบวนการทางศาลนะครับ แต่การแก้ไขพระราชกำหนดนี้เนี่ยจะทำให้มีการคืนเงินได้รวดเร็วขึ้นนะครับ เรื่องที่ 5 เรื่องที่ 4 นะครับ เป็นการเพิ่มอำนาจการดำเนินการกับแพลตฟอร์มโอนทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดนะครับ โดยการกำหนดให้แพลตฟอร์มต้องร่วมรับผิดชอบในการป้องกันและตรวจสอบการกระทำความผิดที่เกิดขึ้นในระบบของตนนะครับ แพลตฟอร์ม บริษัทไหนที่มีการค้าที่มีอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด นะครับ ถ้าไม่ดูแลระบบตัวเองให้ดีนี่ต้องมีส่วนในความรับผิดชอบนะครับ สุดท้ายนะครับ เป็นการเพิ่มบทลงโทษสำหรับการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล นะครับ กรณีเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลโดยไม่ได้รับความยินยอมจากเจ้าของข้อมูล จะต้องมีบทลงโทษที่เหมาะสม ในพระราชกำหนดฉบับนี้ได้กำหนดโทษเพิ่มเติมใน2ลักษณะนะครับ ก็คือว่า1ในลักษณะ ไปเปิดเผยแบบส่งต่อ 2ไปเปิดเผยแบบลักษณะ ไปขายข้อมูลนะครับ อันนี้โทษจะหนักเบาต่างกันนะครับ ซึ่งมีโทษ สูงสุดปรับถึง5ล้านบาทต่อ1กระทง จำคุกถึง5ปีนะครับ ก็เป็นการแก้ไขที่มีวัตถุประสงค์เพื่อจะเสริมสร้างความเข้มแข็งในการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางด้านเทคโนโลยี ลดความเสียหายให้กับพี่น้องประชาชน นะครับ ผมเรียนว่า มาตรการนี้เป็นหนึ่งในมาตรการหลายๆมาตรการนะครับ ที่เราได้กำหนดขึ้นมานะครับ ในการ ในการที่จะปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับและตัดวงจรต่างๆนะครับก็ขออนุญาตนำเรียน พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านได้รับทราบนะครับมีคำถามไหมครับ
ที่บอกว่าจะดึงเงินกลับมาได้เร็วขึ้นนะฮะจากปีกว่าๆเนี่ยจะเหลือประมาณเท่าไหร่ฮะตามพรบ
เหลือประมาณถ้าตาม กำหนดนี้นะครับเราคิดไว้ว่าประมาณ6 เดือนถึงไม่เกินปีหนึ่งอย่างช้า หรืออาจจะคืนได้ทันทีเลยในกรณีที่สามารถยืนยัน ผู้เสียหายนี่สามารถยืนยันกับบัญชีได้ตรงกันในทันทีนี่สามารถคืนได้เลย นะครับเพราะนั้นในเรื่องนี้เนี่ยซึ่งเดิมนี่ต้องผ่านกระบวนการของศาลต้องมีการฟ้องร้องเสียก่อน นะครับอันนี้ เราให้อำนาจ เรากำหนดให้ธนาคารเนี่ยต้องส่งข้อมูลให้ปปง.ให้ได้รับทราบนะครับบัญชีม้าที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดนะครับเพื่อตรวจสอบได้ทันทีนะครับอันนี้ก็จะเป็นมาตรการที่เร็วขึ้นนะครับในการคืนเงิน
ลักษณะการรับผิดชอบของธนาคาร แล้วก็ เครือข่ายมือถือเนี่ยเขาก็ต้องร่วมคืนเงินร่วมจ่ายเงินหรือร่วม
ธนาคาร เป็นอย่างนี้นะครับมันมี3ส่วน 1 ธนาคารหรือสถาบันการเงิน 2 เครือข่ายมือถือ 3 สื่อสังคมออนไลน์ต่างๆกรณีที่ คณะกรรมการได้กำหนดมาตรการไปแล้วเนี่ย ไม่ปฏิบัติตามและเกิดความเสียหาย ส่วนความเสียหายจะเกิดขึ้นเท่าไหร่นั้นเนี่ยมันต้องมีการฟ้องศาลศาลจะเป็นคนกำหนดว่า ส่วนรับผิดชอบในแต่ละส่วนนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับในเรื่องความเสียหายเนี่ย เพราะนั้นแล้วเนี่ยก็เป็นมาตรการที่ทุกคนต้องระมัดระวังมากขึ้นนะครับในการดูแลและปกป้องทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนนะครับ
อย่างสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยส่วนใหญ่มีการจดทะเบียนในต่างประเทศนะครับเราสามารถที่จะพูดคุยกับเจ้าของได้ใช่ไหมครับว่าให้เข้ามาครับ
พูดได้ครับ อันนี้เป็นกฎหมายในประเทศเราเองนะครับซึ่งถ้ามีความผิดเกิดขึ้นในประเทศเนี่ย เราก็สามารถใช้ข้อกฎหมายของประเทศบังคับได้นะครับ โอเคนะครับ
จะมีผลบังคับใช้เมื่อไหร่คะ
กฤษฎีกาจะขอดูรายละเอียดอีกเล็กน้อยนะครับ วันนี้คณะรัฐมนตรีผ่านความเห็นชอบไปแล้ว กฤษฎีกาดูอีก ผมว่าใช้เวลาไม่นานนะครับแล้วก็ประกาศในราชกิจจาเพื่อมีผลบังคับใช้นะครับ
มีผลบังคับใช้
เพราะนั้นอีกไม่นานครับ
มีผลบังคับใช้หลังประกาศในราชกิจจานี้ใช่ไหมคะ
ครับ